ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatGG009 คลิปนี้ผมได้ข่าวว่ามีปืนใหม่เข้ามานะครับผม นะปืนเนี่ยปืนใหม่ นะครับผมไปเจอมานะ ตอนที่ผมเล่น Call of Duty Mobile อยู่นะใน Battle Royale อ่ะผมลงไปเก็บของแล้วก็ไปเจอปืนนี้เข้านะผม ตอนอัปเดตใหม่อ่ะก็ผมเห็นว่ามีอัปเดตใหม่นะครับผม เห็นเป็นวันนะวันจีนเหรอวันตรุษจีนอะไรสักอย่างผมเองก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีปืนใหม่ในอัปเดตอะไรแบบเยอะแยะมากมายใน Call of Duty นะครับผมไปดูมาแล้วครับ อัปเดตเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะพูดถึงสำหรับเจ้าปืนนี้นะครับผม ก็ผมไปเจอใน Battle Royale นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นปืนนี้ให้ดูนะครับว่ามันจะโหดไหม ดูจากไออันนี้นะครับผม damage 28 นะครับผมรู้สึกว่ามันจะแบบ ไงอะ แดงมัน <laughs> เป็นปืนที่น่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวผมไปเล่นกันเลยนะครับผมใน Battle Royale นะ ผมจะหาปืนนี้กันนะครับว่า จะเจอหรือเปล่านะ ผมจะทดลองเล่นดูนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ ปืนเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับผมไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้กระโดดร่มลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังนะครับ โอเค ผมแค่กระโดดลงมาจากเครื่องบินไป ลงมาครับ บอกเลยวันนี้โคตรตึงโคตรตึง คลิปนี้ผมไม่ตายโง่แน่ๆครับ มาถึงเจอปืนอะไรนะ ไม่รู้ นะครับผม ปืนกล ปืน100 นัด ควรเดิน ไม่เจอคน อยู่ในบ้านเหรอ แตก สวยครับ ตัวแรก มันโหยนี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชม มาถึงเจอเลยพี่น้อง ขอบคุณครับ โอ้โห เจอพอดี นี่ครับ ปืนใหม่ โคตึงโคตึง โอ้โห โคตึงเลย การ reload โห การ reload สุดสมจริง <laughs> การ reload ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูการยิงครับ โอ้ ปืนก็แม่นยำอยู่นะครับผม ผมว่าปืนนี้มันก็ดีอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะครับผม เฮ้ย นี่ไงเจอปืนโหดแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเล่นแล้วผม มาดูกันว่าจะรอดไหม reload ปืนนี้บรรจุกระสุนได้ แตกไป2โอเคท่านผู้ชมเรียบร้อย2ตัว ผมตอนเมื่อกี้ผมกำลังจะพูดนะ แล้วก็มาพอดี ปืนนี้บรรจุกระสุนได้80กว่านัดนะครับผม นะก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะผม แล้วก็ปืนนี้ก็ดีนะดีดีมากเลยแหละครับผมมันก็ไม่ได้แย่มากนะ ขอ ยัดก่อนครับ โอเคถ้าปืนมันดีก็อยู่ที่ดวงนะครับว่าเราจะรอดได้ถึงเมื่อไหร่นะครับผม ตอนนี้เขาต้องฟาร์มของครับเล่นก่อนเปลี่ยนปืนก่อนครับ คือผมต้องเคลียร์บ้านแต่ละหลังนะครับผมให้หมดนะ เฮ้ย โอเค RPG โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มบ้านหน้าๆต่อครับผม แล้วผมเห็นนะมี สิ่งอัปเดตเยอะเลยนะสำหรับ Call of Duty นะผมเห็นมีอัปเดตเข็มฉีดยาด้วย ท่านผู้ชมรู้ยังครับ แตก โอเค คือมันจะอัปเดตเข็มฉีดยานะครับผมก็เป็นประมาณเนี้ยตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับบนจอ มันจะเป็นเข็มฉีดยา ที่มันแบบ เคยอยู่ใน Call of Duty Warzone นะผมเองก็เล่นอยู่นะภาค Warzone นะ สนุกใช้ได้นะผม ก็เข็มฉีดยานี้มาจาก Warzone นั่นแหละครับ ถ้าเราฉีดแล้วเลือดจะเพิ่มนะครับแล้วก็วิ่งไวขึ้นนะครับผม ใช้ในการหลบหนีศัตรูนะครับหรือว่าเราโดนยิงนะครับผม แบบฉีดยาปุ๊บแล้วก็ยิงศัตรูสวนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวฟาร์มก่อนนะครับ ตอนนี้ลูกกระสุนแบบเยอะมากครับผม นะ ของผมแบบ ผมว่าฟูมากเลยตอนนี้ฟูจัดเลยครับ โหด้านหน้าโล่งจัดเลยครับผม เหลือ69คนผมฆ่าไป3ตัว ก็ มันก็ <laughs> ไม่ได้แย่มากนะ ฟาร์มของในบ้านนี้ของน้อย เจอรถด้วย โอเคไปครับ เนียนหน่อยพี่น้อง คนเข้าไป โหหน้าหงายกันเลยทีเดียวเชียว โอ้ RPG เพียมาพี่น้อง โอเค ฟาร์มของก่อน กระสุน ไม่เดี๋ยว สโคปคูณ3ผมเอามาใส่ปืนกลที่ใช้ระยะใกล้ อะไรครับเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะชอบใช้สโคปคูณ2มากกว่านะ นี่ไง อุ้ยอุ้ยเกาะสีซะด้วยโคตรตึงโคตรตึงยัดเลยครับผม ไม่สนอะไรมากครับยัดเลยโคตรตึงโคตรตึง โอเค คนครับ คนตึงๆอย่างนี้ ตายเรียบร้อยครับผม แล้วก็อัปเดตใหม่อีกเรื่องหนึ่งครับผม ตอนเราฆ่าใครแล้วมันก็จะมีตัวอักษรขึ้นถ้าผู้ชมเห็นเมื่อกี้ไหมครับ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย มันก็มาจาก Warzone เหมือนกันนะใช่ <laughs> อัปเดตอะไรก็ Warzone Warzone นะครับใช่ครับ Warzone โอเคฟาร์มของก่อนนะครับผม โอเค รู้สึกว่า ของผมเยอะ มากเลย เงียบ เมืองนี้รู้สึกว่าจะเป็นเมืองที่ โอเค <laughs> ว่าจะพูดเลยว่ามีคุณน้อย เฮ้ย สวย โอเค เจ้าจะมา สู้กับยูทูบเบอร์ชื่อดังระดับโลกอย่างนั้นเหรอ ความจริงผมพูดเล่นนะ <laughs> ระดับโลก ระดับโลกผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลยจะระดับโลกแล้วครับ โอเค โอ้ย บ้านของน้อยแบบไปที่อื่นนี่หรอครับ ด้านหน้าก็โล่งจัดเลย โอ้โห วงบีบ รู้สึกว่าวงจะ บีบมาประมาณนี้นะครับผม ต้องดูครับว่า จะรอดตอนไหน โอเค เจอ M13 ปืนดีประจำปีครับผม โอ้ยด้านหน้าโล่งจัดเลย ดีที่มีรถ โอเคไป แง่นๆกับพี่น้อง เนียนไหมล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ยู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  อะไร อะไรเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งโอ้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  โอ้ นิว เดี๋ยว เมื่อกี้มันอะไรกัน เอาฮะทำกระจกบ้านเขาแตกวูย อะไรกันครับเนี่ย เอาใครยิงกันอีกเนี่ยโอ้บันเทิงนะทีนี้ เมื่อกี้กำลังขี่รถมา ลงรถใช่ไหมศัตรูมาไหนมาจากไหนไม่รู้อ่ะ โห โอเค แตกไป โอเค เมื่อกี้ผมเพิ่งลงจากรถนะอยู่ดีๆมีคน วาร์ปมา <laughs> วาร์ปมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับนายจ๋า โอ้โห เอาซะผมตั้งตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้ <laughs> ถ้าเป็นคนจริงๆก็ผมตายแล้วเนี่ยแรงสูงๆอะแต่ดีที่เป็นบอทนะผม ถ้าเป็นบอทแบบพอสู้ได้ <laughs> เมื่อกี้คนแล้วผมไม่ได้ ถ้าเป็นบอทสู้ได้แต่ถ้าคนอ่ะ ก็คงจะได้อยู่ <laughs> โอเค ดูที่ในศพนี้มีอะไรบ้างโหแต่โล่งมากเลยนะ รีบเก็บรีบไปเลยว่ะครับผมทราบได้ว่าผมน่าจะเป็นรายต่อไป ที่จะเป็นหลุมศพนะครับผมสรุปแล้วมาแล้วครับผม โอ้ย โอ้ย จังหวะนี้ เจอเสียงเพลงบรรเลงกองยิงกันอยู่ด้านขวามือจังหวะนี้ เปิดโดนไป ติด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 ไปครับ เจอปรุมปรุมปรุมแตกเรียบร้อยครับฆ่าไป8ตัว reloading โอเค ไงเจ้าโดน นี่คือโดนนะผมเอาโดนหายไปเรียบร้อย โอ เค ดูวงดิท่านผู้ชม เต็มใจกับผมมากเลย มันก็มีบ้านอยู่นะแต่บ้านมันแบบโอ้โหกระจายดูมันกระจายดิบ้านกระจายแบบ ผมอยู่ตรงนี้นะ ผมต้องแบบขี่รถเงี้ยๆไปตรงนี้เงี้ยๆเงี้ยๆไป ผมจะไปแคมป์อยู่บ้านแถวๆนี่กันนะ สามหลังมันดีไหม ผมเอาหลังที่3แล้วกัน ไปกันเลยท่านผู้ชม ขี่รถเงี้ยๆไปครับ จะรอดไหมเนี่ย ไป โหมีคนมาดีครับจังหวะนี้ลงไปก่อนเลย อยู่ไหน ขึ้นหลังคาบ้านรอ เจอ ไอ้ตัวตึง ไอ้ตัวตึง ไอ้ตัวตึงตัวตึงตัวตึงมันทำอะไร หาตัวตึงมีของอะไรบ้างตัวตึง โอ้ยตัวตึงมีของเพียบเลยตัวตึง รู้สึกว่าตัวตึงตัวนี้จะมี ของนะครับผม ไปซ้ายดิ ลงเขาอีก เสียเวลาอีกครับผม ระวังโดนคนยิงด้วยนะแถวๆนี้ เหลือ16คนฆ่าไป9ตัวโอเค อย่างเงี้ยละผมไม่เก็บ airdrop เลยนะเฮ้ยอันนี้มันเมืองเดิมที่ผมฟาร์มของนี่หว่า เฮ้ยอย่างเงี้ยเราโคตรตึงแน่นอนเราโคตรตึง อันนี้มันเมืองเดิมที่ผมมาฟาร์มของเนี่ยนะผู้ชม โอ้โห เมืองโคตรตึงเมืองโคตรตึง ผมต้องแอบตรงไหนดีเนี่ย ตรงนี้แคมป์ตรงนี้แคมป์ตรงนี้ ผมลืมไปผมยิงประตูทิ้งนี่หว่า จำได้ไหม ผมว่าจะปิดประตูครับพอเปิดประตูเข้ามาผมจะได้รู้ไง เข้ามาแล้วครับตอนนี้ เจอคน เข้ามาตาย ลาก่อน เหมือนผมได้ยินเสียงอะ เงียวดูดิเฮ้ย ตัวนี้มีตัวตึงเก็บตัวตึงมาก่อน ใส่ตัวตึงไป ตัวตึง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  โคตรตึงนะครับผม <laughs> เฮ้นี่วงเป็นเต็มใจหรือเปล่าเนี่ย ผมย้ายบ้านไหม ย้ายบ้านตัวตึง มาเยอะเว้ยมาเยอะ แต่ย้ายบ้านมาตรงไหนตรงนี้ไหมสองหลังเลยดีกว่า ย้ายบ้านย้ายบ้าน ย้ายบ้านครับตัวตึงตัวตึงพูดอะไรเยอะแยะเนี่ยตัวตึง <laughs> โอ้ พูดแต่ตัวตึงนะครับผมตัวตึงตัวตึง อะไรของผมเนี่ย ผมไปเอาบ้านหลังนั้น ถ้าผมโอ้ยมีคน เฮ้ย ตายแล้วครับ บ้านหลังนี้มีเจ้าของจังหวะนี้ อะไร บ้านผม คุณยุ่งอะไร ไม่รู้เรื่องเลยนะบ้านหลังนี้นะ เจ้าของคุณผม โอ้โหเกมโอ้โหหน่วงโอ้โหโอ้โหเฮ้ยไปเดิน <laughs> เกม โห เมื่อกี้มันวางกับดักครับ โห ดีที่ ตัวนี้คือคนเลยแหละครับ ที่ผมมีสตินะถ้าผมไม่มีสตินี่ผมตายเลยแหละ ผมว่าต้องได้อะตัวตึงตัวตึงอะ วันนี้ตัวตึง เดี๋ยวผมซูมดูก่อนนะ โอ้ตัวตึง โอ้ตัวตึงปาระเบิดตัวตึง โอ้ตัวตึงตัวตึง โอ้ตัวตัวตัว โอ้ตัวตึงโอ้ ตัวตึงปาระเบิดอะตัวตึง ตกใจหมดโอ้โห โอ้ยตัวตึง โอ้ยตัวตึงปาระเบิด ไอตัวนี้วางกับดักเยอะเว้ยโอ้โหวงบีบ โอ้โอ้ตัวตึง วางเยอะจังวะตัวตึง เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคน คงจะบีบ32 วิ มันจุดพลุอะไรเล่นกันวะ มาแล้ว โอ้โห มันใช้ skill มาดิ มาดิ มาแล้ว คน ตัวตึงตัวตึง ตึงตัวตึงตัวตึงจะตายแล้วนะเออตัวตึงโอ้โหตัวตึงตายนอกเขตโอ้ โหเสียดาย no ผมได้อันดับ2โอ้โหตัวตึงตัวตึง โอ้ตัวตึง โอ้ท่านผู้ชม แพ้อีกแล้ว ได้อันดับที่2ทำไมผมไม่เคยได้อันดับ1เลยเนี่ย ความจริงผมเคยได้นะครับผม ก็ <laughs> พอมาอัดคลิปอะมันไม่เคยได้เลยเว้ยเข้าใจใช่ไหม แบบพอแบบไงอะ คือ ไม่ได้อัดคลิปอะมันเล่นเก่งเว้ยในเวลาว่างๆอะพอมาอัดคลิปอะโชว์ความกากให้ท่านผู้ชมดู โอ้ โอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็ใช้ได้นะปืนนะใช้ได้อยู่ มันจะดีกว่านี้ถ้าผมได้อันดับ1นะ แต่อย่างน้อยก็ดีครับวันนี้ฆ่าไป13ตัว นะตัวตึงตัวตึง โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผม อยากให้ผมทำอะไรอีกก็ร่วมความคิดเห็นได้นะครับผมคอมเมนต์มาได้ว่าจะให้ผมทำอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย